Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you วันนี้มันเกิดใครพัทยาของแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคยคขอให้คุณแม่มีญาติใก่เข็ดแล้วนะคะค่ะค่ะค่ะเปอ่าเปาลูก Happy Birthday to you โอ้โดีใจม่แต่ดีใจมากเลย บบคนนะน้องงานรักน้องงานไหมเอาน้องงานจุดจุดพัทยาเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆไหมเราเซอร์ไพรส์ใหญๆใช่ไหมใช่ใช่ใช <c oughs> เดี๋ยวเปช่ใช่ใกกับยใช่่ใใช่ วันนี้วันที่25มกราคม64ยายลดงานอายุ62ขวบนะเจ้ารอสซอรยพย,ยายกลับมาจากออกกําลังกายนะเจ้ารักน้องงานไหมเอาน้องงานจุดๆุด Oh!